มีมหาเศรษฐีฮะชาวฮ่องกงชื่อลีกาซิง เขาได้รับการจัดอันดับนะครับเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในทวีปเอเชียเนี่ยในปี สองพันสิบสี่ แล้วก็เป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดนะฮะของทวีปเอเชียเนี่ยในปี สองพันหนึ่ง แต่สำคัญสุดคือเขาเป็นหนึ่งในมหาเศรษฐีที่ใจบุญที่สุดของทวีปเอเชียด้วย เพราะว่าเขาบริจาคเงินช่วยเหลือคนนะฮะไปแล้วมากกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์ ต้องบอกว่าไม่ใช่คนรวยทุกคนบริจาคได้อย่างเขานะฮะ แต่เขาเป็นคนที่รวยแล้วก็ชอบช่วยเหลือคนด้วย เรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องราวของลีกาซิง ไม่ใช่เรื่องราวของมหาเศรษฐีคนนี้ แต่เป็นเรื่องราวของคนขับรถของเขาฮะ เรื่องมันมีอยู่ว่า หลังจากที่คนขับรถของลีกาซิงเนี่ยได้ทำงานนะครับ ด้วยความซื่อสัตย์มาตลอดเลย ระยะเวลาตั้ง สามสิบ ปีเต็มนะ ในที่สุดวันหนึ่งเขาก็มาพูดกับลีกาซิงว่า ผมขอลาออก ลีกาซิงงงฮะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นนะ ทำไมต้องลาออก เอ๊ะ เราทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า อยู่กับเรามา สามสิบ ปีขอลาออก แต่ด้วยความเป็นคนใจบุญสุนทานของลีกาซิงฮะ ลีกาซิงก็ตัดสินใจฮะ มาลาออกไม่เป็นไร มอบเงินสดให้อีก สอง ล้าน ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐ มอบให้กับคนขับรถฮะ คนขับรถบอกว่าไม่เอาฮะ แต่คนขับรถไม่ได้เย่อหยิ่งนะครับ แล้วก็ให้เหตุผลกลับมาว่าเงิน สอง ล้านดอลลาร์เหตุที่ผมไม่รับจากท่านเนี่ย เนื่องจากว่าผมเนี่ยมีเงิน สิบ ล้านนะครับรวมๆตอนนี้น่ะไปถึง ยี่สิบ ล้านแล้ว และท่านเป็นคนให้ผมมาเอง งงนะฮะว่าให้ไปตอนไหนวะ ยี่สิบ ล้าน ยังไม่ได้เคยให้สักบาทนะครับ คนขับรถก็เลยเล่าให้ลีกาซิงฟังนะครับ ว่าขับรถให้ท่าน แอบฟังท่านคุยอยู่หลังเบาะเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องซื้อที่ดินซื้อหุ้นอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆนานา หรือการไป invest การไปลงทุนตามธุรกิจที่น่าสนใจต่างๆ เขาก็เลยนำเงินของเขาไปลงทุนบ้าง มากบ้างน้อยบ้างตามที่เขามี แต่วันนี้ฮะทรัพย์สินทั้งหลายเนี่ยได้งอกเงยรวมเป็นมูลค่าร่วม ยี่สิบ ล้านแล้ว เพราะฉะนั้นนะไอ้สองล้านไม่ต้องมาให้ ตอนนี้ได้มา ยี่สิบ ล้านแล้ว ลีกาซิงถึงกับเอ่ยปากชมคุณนี่เรียนรู้จากคนสำเร็จวันละนิด ดีกว่าใช้เวลาทั้งชีวิตมาคิดเองจริงๆ เพราะฉะนั้นนะครับ เรื่องนี้เนี่ยลีกาซิงก็ทิ้งท้ายนะ บอกเป็นคติสอนใจให้กับนักธุรกิจได้เป็นอย่างดีเลยว่า คุณเป็นใครไม่สำคัญในวันนี้ แม้นคุณจะเป็นคนขับรถก็ช่างมันเถอะ สิ่งที่สำคัญมากกว่าคือ คุณเรียนรู้อะไรเวลาที่ได้อยู่ใกล้กับคนที่เขาประสบความสำเร็จ นี่คือเรื่องสำคัญ เป็นใครไม่สำคัญ แต่ต้องถามตัวเองแล้วนะฮะ ได้เรียนรู้อะไรเวลาที่อยู่ใกล้ๆกับคนที่ประสบความสำเร็จ ฝากเอาไว้นะครับว่าคบคนยังไงเป็นคนอย่างนั้น อยากสำเร็จคบคนสำเร็จครับ และห่างไกลคนคิดลบเรียนรู้จากคนสำเร็จวันละนิดดีกว่าใช้เวลาทั้งชีวิตคิดเอง